าวนะหลอดสีขาวก็คือพี่ๆแม่ๆคนไหนที่ มีน้องหรือน้องที่แบบว่า หรือแม่ไม่อยากแบบว่าแต่งหน้าอะไรเงี้ยใช้ซะสีขาวสีขาวคือจะไม่มีรองพื้นผสม แต่ อย่างนุ่นที่นุ่นใช้สีแดงนะคะเพราะว่านุ่นแต่งหน้าลิเก นะครับ นุ่นแต่งหน้าลิเกนุ่น ก็เลยต้องใช้สีแดง ก่อนอื่นเลยเราก็จะตบน้ำตบนะจ๊ะแบบนี้ปึ้งปึ้งปึ้ง อุ้ย ใช้ดีค่ะไม่เยิ้มขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น กันแดดที่หนูปักหมุดให้มันจะเป็นตัวเนื้อไฮบริดตัวเนื้อไฮบริดมันจะเป็นตัวเนื้อครีมสีขาวเนื้อครีมสีขาวนั่นหมายถึงว่ามันจะไม่ผสมรองพื้นเลย นะครับไม่ผสมรองพื้นเลย ก็คือเวลาเรา ทาได้กลางวันอย่างเงี้ยแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่อยากแต่งหน้าฉันอยากแบบว่าไวๆอ่ะ ก็เอาตัวเนื้อสีขาวเนี่ยทาได้เลยแล้วก็ทาแป้งฝุ่นทับได้เลยนะพี่ๆจริง เนี่ยสีแดงตัวเนี้ยคืออันเนี้ยหนูใช้เองเดี๋ยวหนูจะทำ หนูทาอยู่แล้วทาทุกวัน เพราะหนูเล่นลิเกทุกวัน เนี่ยเราก็จะเบลอรูขุมขนก่อนจ้า พุ่มพวงพุ่มพวงนี่สีแดงไหว นี่คือสีแดง นี่คือตัวเนื้อครีมสีแดงนะครับ คนท้องใช้ได้นะคะคนตอนท้องหนูก็ใช้อุ้ยขอบคุณนะแพลว แพลวก็ใช้ตอนที่มี โพโพก็ใช้ นี่คือตัวเนื้อครีมสีแดง ตัวนี้ จ้ะ ใครที่แบบ เกลี่ยมือแต่จริงๆมันเกลี่ยมือได้แล้วแต่ปริมาณที่เราใช้นะครับ ใช่ค่ะ จริงๆอ่ะ มันแล้วแต่ปริมาณที่เราจะใช้เราเกลี่ยแบบ เกลี่ยมือก็ได้ถ้าเราไม่มีแบบว่าเราไม่เอาฟองน้ำมาเกลี่ยเงี้ยแต่นุ่นอ่ะใช้ปริมาณที่เยอะเพราะว่านุ่นแต่งหน้าลิเกมันแล้วแต่ปริมาณที่เราใช้นะเวลาที่เราใช้กลางวันเราก็ไม่ต้องใช้เยอะเหมือนนุ่นก็ได้ เวลาที่แต่งหน้าออกกลางคืนหน่อยก็ใช้ประมาณนี้ได้อยากไปหาโพมาก นู่นเลย ก็ได้ไปนู่นเลยเพราะว่านู่น งานมันมีแต่แถบนี้ไง ไอ้เต้าโพมันต้องเจอเราแน่ๆบอกเลย ตบแรงทุกคนไม่ต้องตบแรงเหมือนนุ่นก็ได้นะ เล่นค่ะเดี๋ยวแพลวกลับมาเล่นลิเกครับเดี๋ยวแพลวก็กลับมาเล่นลิเกแล้วนะครับ ขอเวลาหน่อย เนี่ย แต่ถ้าใครมีฟองน้ำเวลาจะเอาฟองน้ำตบก็คือตบตอนกลางคืนเงี้ยอย่างนู่นเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้นุ่นไม่ได้ใช้รองพื้นอันอื่นเลยก็คือใช้อันเนี้ยอันเดียว จริง จริง ตบพอๆกับโมนี่ แล้วก็ทา อันนี้คือ เป็นเขาเรียกอะไรวะ คอนซีลเลอร์ จ้ะ เพื่อ ใต้ตานะจ๊ะ เนียนกริบต้องพนารา จริงแต่หนูอะปกติแล้วอะ ก่อนหน้าที่หนูจะมาเจอพนารา หนูใช้อะไรก็ไม่ได้ใช่ป่ะหนูลงแป้งน้ำเลยอะแป้งน้ำมันทำให้เราตกร่อง
อ๋อโอเคครับ
แต่ว่า พนารานะอยู่เลยเอาอยู่เลยคืออยู่แบบอยู่กึบ เลยนะจ๊ะ เนี่ยอาเธออยู่ดิ อาเธอล่ะ
อ่ะเธออยู่นี่พี่
ทุกคน
เธอหันกล้องให้เธอดิ
เออสวัสดีพี่ๆซีพี่ๆเขาถามหาเธออยู่นะ
สวัสดีครับก่อน
ไลฟ์สดอยู่ครับนี่ อะไรทำอะไรอ่ะ อุกการ์ตูนอุกการ์ตูนดูโอเค เหนื่อยปะเหนื่อยชะมัดปะ โอ้เหนื่อยโอเคดูการ์ตูนก็เหนื่อย อะไร ขอบคุณครับร้องเพลงพี่นุ่นเก่งมากใช่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
FC ค่ะ
อย่าซาแซงนะคะ
FC ค่ะพี่ FC ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ชอบน้องมากเลยค่ะ
ห้ามคนอ้วนค่ะ
พี่ปลื้มหนูมากเลยค่ะ เนี่ยใส่ให้เขาใส่ชุดลายเกาะอกหรือเสื้อพี่ไปเอาให้ดูไหม หนูจะได้เลือก สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
มันจะเป็นเสื้อลายสีแดงๆกับเกาะอก มีเกาะอกล้วนๆแล้วก็มีผ้าสบายกับเสื้อลายแดง
เสื้อลายแดงก็ได้
เสื้อลายแดงมันจะเป็นลายผ้าอีสานอะ
อืม
พี่ไปหยิบมาให้ดูดีกว่า
ยายนางมาแล้ว
เอิบ
อายาตลาดนัดวันเสาร์ แม่ให้จะ100บ้านแล้วทุกคนเร็วอีก16บ้านครบ100บ้านแล้วเราจะมุ่งทะยานไปที่300บ้านขอ300บ้านนะพี่ ตลาดนัดวันเสาร์ ของแม่ให้กับหัวใจที่มีเพราะมีเจ้า มาถึงแล้วเหรอ อ้าวไม่เห็นอยู่เยื่องเลย โอ้โหพี่โนรันนะยัง ไอ้สิซื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของ รู้สู้แค่ข่าวว่าเขาข้างทางร้อยบ้านยังร้อยบ้านยังร้อยบ้านยัง เร็ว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 10บ้านอีก10บ้าน กับหัวใจที่มีเพราะมีเจ้า ทุกคนกดไปนะขอสัก300บ้านไปวันนี้ของพานาราเพื่อให้นารา
มาถึงเขาตะโกนเรียกดังๆนี่อันนี้มันเป็นเสื้อ เสื้อเต็มๆอย่างนี้กระดุมหน้า แขนพองๆแต่ไม่ต้องใส่สบายนะ
น่ารักดี ไม่ต้องใส่สบาย
เราใส่เครื่องประดับเลยส่วนเกาะอกที่หนูอยากได้ก็คือพี่มีมาแบบนี้
อ๋อ
กับผ้าผืนนี้จะใส่เล็กใส่ใหญ่ก็ได้อันนี้เนาะ
อันนี้ดีกว่า จบอันนี้สวย ใส่เป็นเสื้อง่ายๆแล้วก็บอกว่าไม่ต้องใส่สบาย
เดี๋ยวพี่เดินขึ้นไปบอกให้
บอก ว่าหนูบอก
เขาเรียกตะโกนเรียกอย่างดังเลยเมื่อกี้ตกใจหมด
พี่กิ๊ก ตุตาตุตุยอ่ะ พี่กิ๊กอะ
โดนประตูแคบโพดเด้อ
ประตูไม่ได้แคบหรอกตัวเองอ้วนเองอะ ทำจริง1ออเดอร์เท่ากับ1บ้านนะจ๊ะกิ้ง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 ขอบคุณครับและครอบครัวนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้ทั้งสองครอบครัวเลย เป็นครอบครัวหนูครอบครัวนุ รักกันดี นะครับ ทั้งสองครอบครัวรักกันดีนะฮะ มาตะกร้าหลอดแดง พี่นุ่นผอมลงเยอะทำไงคะไม่กินครับ <laughs> จริงนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันขึ้น คืออะไรวะ ใช่ปะเนี่ยตะกร้านี้ปะเนี่ย ใช่ตะกร้านี้ปะเนี่ย แม่บอกให้พี่ชาชามันก็มีตะกร้าเดียวนะ ตรงที่ริม พี่ชายแอบมองน้องสาว เฮ้ยมันก็มีตะกร้าเดียวนะ อ๋อต้องกดเข้าไปเลือกเนาะโอเคโอเคโอเค ตกใจหมด พี่ๆกดเข้าไปเลือกได้เลยเป็นถ้าใครแค่อยากเปิดใจก็กดเป็นซองไปก็ได้1เด้อเท่ากับ1บ้านนะจ๊ะ1เด้อเท่ากับ1บ้านนะจ๊ะ อยากให้พี่ๆแบบว่า support พันดาราจริงๆเพราะว่าหนูใช้จริงๆนะ หนูใช้จริงๆหนูไม่ติงนัง ไม่ everyday เอาอะไร ประเด็นค่ะตรงที่ริม เขาแต่งแล้วเมื่อไหร่จะแต่งคะ นุ่นมีภารกิจที่ทำครับ นุ่นมีภารกิจที่ทำนะครับไม่ถามคำถามนี้นะจ๊ะ เราบอกแน่นอนเมื่อไหร่เราบอกแน่นอนนะครับ เราอย่าแบบ เปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่า เราอยู่กันเป็นครอบครัวนะจ๊ะ เราอย่าถามอะไรกันแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ค่ะกดเข้าไปในตะกร้าแล้วก็ลองดู ลองกดเข้าไปในตะกร้าดูนะครับ กดเข้าไปเลือกในตะกร้านะ131บ้านแล้วตอนนี้131บ้านแล้ว ที่ยา พี่ๆกดเข้าไปในตะกร้านะครับ ถ้า79พี่ๆจะได้แบบซองไปนะ แต่ ถ้าพี่ๆกดเข้าไปในตะกร้าแล้วเลือกแบบหลอดจะอยู่ในพารา200กว่าบาทนะครับจากละพาราปกติ500กว่าบาท1ซอง นะครับ จากการแดดพอพี่นุ่นเลยขอบคุณนะคะ